รูปปั้นสูงตระหง่านของแม่ทัพจิวยี่ แม่ทัพคนสำคัญของง่อก๊ก กำลังบัญชาการการรบทางเรือด้วยความผูกพันกับสายน้ำแยงซีอันเป็นส่วนหนึ่งในปราการของเมืองกังตัง ผนวกกับการใช้กลยุทธ์การทำสงครามโดยอุบายการส่งสายลับอย่างอุยกาย ไปเข้ากับฝ่ายศัตรู การวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูและวิเคราะห์ทิศทางลมต้นเพลิงจึงส่งผลให้การศึกครั้งนี้ฝ่ายพันธมิตรเล่าซุนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ แม้ว่าจะมีจำนวนทหารน้อยกว่าฝ่ายโจโฉถึง สองแสน คนก็ตาม ดังสำนวนที่ว่าน้อยชนะเล็กเล็กชนะใหญ่เพราะใช้ปัญญา เปลวเพลิงที่เผาไหม้กองทัพเรือของโจโฉกลางลำน้ำแยงซีเกียงนั้น ได้ลามเลียหน้าผาริมแม่น้ำจนเป็นสีแดงเพลิง จึงทำให้ที่นี่ได้สมญาว่า ซื่อปี้หรือผาแดงซึ่งปรากฏอักษรสีแดงจารึกอยู่บนหน้าผาแห่งนี้
นะครับดูดิ ชื่อปี้ หนังสือสองตัวนั้นนะครับนะชื่อหมายถึงสีแดงนะครับปี้นะครับหมายถึง เนี่ยหน้าผา นะครับอันนี้ก็คือผาแดง นะครับผาแดงฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งทางใต้ของแม่น้ำเยงซีใช่ไหมครับ ข้างล่างอันนี้เป็นแม่น้ำเยงซี นะครับแม่น้ำเยงซีโน่นฝั่งโน้นนั่นก็เป็นทางเหนือของแม่น้ำเยงซีนะครับ แล้วที่เรามองเห็นเป็นไม้อะเป็นป่าไม้นั่นนะครับนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยปีก่อนนะสมัยสามก๊กนะครับนะกองทัพเรือของโจโฉอยู่ฝั่งโน้น นะครับและการสู้รบนะครับระหว่าง
หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
โจโฉกับโจอี้นะครับก็เกิดขึ้นอยู่ฝั่งโน้นนะครับไม่ได้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งโน้นนะครับนะเรือของโจโฉโดนเผาก็อยู่ฝั่งโน้น
พี่เอ๋เดินไม่ไหวแล้ว
และตรงนี้นะครับนะหนังสือสองตัวเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเขียนขึ้นมาในสมัยราชวงศ์ถัง นะครับส่วนเป็นลายมือของใครนะครับ เขาไม่ได้เขียนชื่อ นะครับไม่ได้เขียนชื่อนะครับนะ และทำไมคำว่าสู้ตรงนี้นะครับนะเนื่องจากจูอี้รู้ว่านะครับนะ ถ้าไม่มาเฝ้าตรงนี้ ทหารของโจโฉมาจากทางโน้นใช่ไหม พอมาจากทางโน้นนะครับพอขึ้นบกไปได้นะครับเขาไม่ต้องอาศัยเรือแล้ว ตรงนี้มีเส้นทางเส้นหนึ่งสามารถไปถึงนะครับเจียวเจียงนะครับนะซึ่งสมัยโน้นนะครับนะทหารของ จูอี้ของซุนกวนอยู่ทางโน้น นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ตรงนี้ถ้าโจโฉยึดตรงนี้ได้นะครับเขาสบายมากเขาไม่ต้องอาศัยเรือ ซึ่งเรือเนี่ยนะครับเป็นจุดอ่อนของโจโฉ ทหารโจโฉนะครับไม่ชินใช่ไหมไม่เก่งในการสู้รบบนน้ำ นะครับส่วนโจอี้นะครับเก่งในน้ำ นะครับเพราะอยู่กับติดกับแม่น้ำเยงซีนะครับ เลยนะครับนะชื่อปี้นะครับนะการสู้รบครั้งนี้นะครับนะทำให้ โจโฉแพ้ ตั้งแต่นั้นมาโจโฉไม่กลับมาแม่น้ำเยงซีอีกแล้วนะครับนะ